ลงไหนดีวะ
มันลายเครื่องบินเหี้ยแล้วเนี่ย
เออลายนี้กูนึกไม่ออกเลย
ไปลงกันก้า
กากัดกา บอกให้ถ้าเราฉีกขึ้นบนนี่โหเราอยู่ยาวแม่งไม่มีใครไปแน่นอน
อืม ยังไงเล่นวงกันท้ายแน่นอนอ่ะ
เออ มีตี้ลง
ว้าว
สองตีสามตี
โอ้โห เลยไอ้เหี้ย
มีหักเลี้ยวหนีไปแล้วพวกใจไม่ถึง
หลบไปบ้านของมึงนะโอเคปะจ่า เพราะกูแม่งไม่มีบ้านลงเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูลงไหน ได้แต่สโมกไอ้เหี้ยโยนแม่งไง
อุ้ยอะไรใครอยู่อะไรมา
<laughs>
โอ้โหน้ำไอ้เหี้ย
ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยกูของกูที
ว่ากูมีเมื่อไหร่ไอ้เหี้ย
ใครอะ
ไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
อยู่บ้านแดงนะไอ้ใครอะใครไม่
กูฟังมึงไม่รู้เรื่องไม่มึงจะ ไม่มึงจะ กูฟังมึงไม่รู้
ซ้ำมันไปซ้ำมันบ้านแดงอ่ะ
บ้านแดงเหรอ
ไม่ใช่สองทั้งสองบ้านแดงเป็นตัวทั้งสองบ้านแดงเป็นตัวไอ้โยม
อะไรสัตว์
เดี๋ยว
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ย ไอ้เหี้ยกูตายไปไม่มีสาเหตุไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ยมีคนอยู่บ้านนี้
คนงอกมาจากไหนวะอีกคนหนึ่งไอ้เหี้ยมีคนเดียวรู้อีก ไอ้เหี้ยอยู่ไม่งอกมาอีกตัวหนึ่งเฉยเลยไอ้สัตว์
ตอนนั้นไม่มึงอะกูฟังไม่รู้เรื่อง ไม่จบ ไอ้กูไปอยู่ SLR ก็บอกเดียวอะไอ้เหี้ย
เชื่อมึง
ครับ
ก็จิ๊ดเดียวอ่ะไอ้เหี้ยลงกันเป็นสิบอ่ะ ลงกันครึ่งเครื่องอ่ะ
วิ่งแล้ว หาที่ไกลๆ
กูมึงไปทำใหม่เอ้ยมึงไปทำใหม่ใหม่เหรอไอ้เหี้ย กูฟังไม่รู้เรื่อง
ได้อ่ะ เนี่ย เลยแหละไอ้
มึงพูดปกติไม่เป็นไรหรอกเว้ยพอมึงตะโกนพูดดังๆทำไมมึงจมไอ้สัส หาลงที่ไกลๆเหอะกูอยากเล่นแบบนานๆสักตาหนึ่งว่ะ
วันนี้เพลงมัน นะ จริงเหรอ
ไม่มึงตัดไอ้ภูมิฟังไม่รู้เรื่องจริงตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ
มันก็แย่เลย
แย่เลย นี่เหี้ยไหนมึงบอกว่าบ้านที่แม่งน็อกมีตัวเดียวกูเข้าไปแม่งใครไม่รู้มาจากไหนไอ้สัตว์
ใช่หมายถึงบ้านแดงนะ
ไม่รู้ว่ากูหมายถึงบ้านเหลืองข้างๆอ่ะขวามืออ่ะ
เอ้ย
มันจะมีคนลงไหม
เหลือ7 คนบนเครื่องอะ
บอทแหละ ไม่น่าก็พวกหลุดอ่ะ
นี่มาซะหน่อยพอได้ยิงเฮ้ยใครมาโดนเขียวเกี่ยวนะเฮ้ยมี3 ตัววะ
เออ
จะสู้มันได้ไหมเนี่ย
มันไม่ขนามือกูหรอกทำนี่เองทำน้อยอ่ะ
ไอ้พวกนี้
แต่มันมาเป็นขบวนเลยนะไอ้เหี้ย
ได้ไล่สัตว์กูได้คูณ 8ละ
แดงม่วงเหลืองอะ
เอาไปปาหัวมันนี่คือ กาสเปรย์คูณ4
ไอ้เหี้ยสมมติ มาดิสัตว์
โอ้อยู่หน้ากูอยู่หน้ากูอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ตรงมาร์กกู
พี M24 ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูสเปรย์
ยิงไม่โดนเลย
M4 ใส่มันเป็นชุดหนึ่งแล้วกูก็เอา M24 ยิงต่อมันไม่ตายได้ยังไงวะไอ้เหี้ย กูยิงไปเท่าไหร่101
เออทำไมไม่น็อกอ่ะ
เออ <laughs> ไม่น้องวะ
น่ากลับมาเล่นอีกแม่ง ยิ่งเล่นยิ่งกากกว่าเดิมไอ้เหี้ย
เอารอบนี้มึงลงไหนกันดี
นี่โรงพยาบาลของเยอะ
จะถึงเหรอ
มันถึงไหมถ้าเราโดดเส้นตรงอ่ะถึงอยู่แหละ
ถึง
ถึงไงโกดังไงถึงอยู่
<laughs> ไอ้โกดังอะถึงอยู่ โอ้แบบเน็ตเต็มเลยอะแต่ของกูเต็มแล้วกูเก็บไม่ได้อะไอ้สัตว์
เอ้ยเอ้ยโดนสวนโดนสวน
เฮ้ยอะไรอะ
กูเก็บ มันเก็บเอง กูไปเปรี้ยวมา <laughs> เปรี้ยวตีนจา
พร้อมแล้วไอ้เหี้ย
ไปฆ่ามันนะ
ปีศาจกลับมาละ
เออไปเดี๋ยวปะไปเมืองนู้นเลย ของครบรถจัดเลยตอนนี้ แบบพร้อมยิงอ่ะพร้อมยิงอ่ะโห
ตรงมากเลย ชื่ออะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
หมู่บ้านนั้นก็มีคนนะ วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โอ้ยิงไม่ถึงว่ะไอ้เหี้ยไม่อยากเสี่ยงเดี๋ยวเปิดจุด
เฮ้ยเอ้ยมีคนยิงกู จากไหนวะเฮีย ยิงจากไหนวะเฮีย
เออหาแม่งไม่เจอว่ะ
เห็นละ ไอตัวที่กูยิงน็อกด้วยมา นี่
มีรถอยู่แล้วขับชาร์จมาเลยไหมล่ะ
สนใจอ่ะสนใจนะ
กล้าหาญขนาดนั้นเลย กูดังฟ้าออกไปแล้วเหรอ
ตัวเสื้อสีแดงปะ
ไม่ถึงผ้าคลุมสีฟ้า เห็นไปชาร์จโกดังขวาเลยโกดังขวาสุดอะไปเลย ก็ให้พากันเราอะ เอาไปกันหมดเลยโอเค
เอาไปด้วยกันเนี่ย ไปด้วยกันไปได้ไกล
ขวาสุดเนี่ยนะ
เออ จอดตรงนี้เลย จอด
ไปแล้วไอ้เหี้ยดูทรง
อยู่นู้นอ่ะ อยู่ทางนู้นสุดอยู่ฝั่งนู้นสุดอ่ะ แล้วอยู่คอนเทนเนอร์เว้ย ไม่อยู่ในโกดัง มีอีกนะ มีระเบิดนะยัดเข้าสนาม
อยู่ไหนวะ
อยู่สโมองเหรอไอ้เหี้ย
เอาแล้วพวกเพื่อนมันล่ะ
วนอยู่ในสโมองกันแหละ ว่า
อุ้ยเจ็บแล้วเจ็บเจ็บ
ลงมาดิจ่ามึงลงมาดิ
หมดแล้ว
<coughs> หมดแล้วใช่ปะ
มาละมาละ ไม่มีระเบิดยัดสโมองกันเหี้ยไม่งั้นได้เฮ้ย อ๋อตกใจเหี้ย
ไม่ได้ยิงใครเลยให้กูวิ่งผ่านพวกแม่ง วิ่งมั่วเลยไอ้สัตว์เมื่อกี้
อ้าวเก็บเสียงสองกระบอกเลยเด้พี่อย่ามาละไอ้เหี้ย เอ้าใครที่กระป๋องน้ำกูไปหมดเลย
เอาตัวทีตัวที
ก็
เอาทิ้งให้ ทิ้งไปละ
เลยไปแล้ว
ต่อกันวงกูใช้กูเก็บมา3 อันอะจากศพมันหนึ่งเจออันหนึ่งอะหมด3 อันไหนเหี้ย
หมดแล้ว
<laughs>
ดูเรื่องเสียงแกมมาไอ้เหี้ย จะตายแล้วเนี่ย
ทำไมวงมันวงสามแล้วเหรอวะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูคิดว่าวงหนึ่งวงสองอยู่เลย
ไม่แรงเหมือนกันนะ
รถมาดูอื่นๆเนาะ <laughs> เหี้ยสรุปตายวงไอ้สัส
จบเลย จบกันที่ทำมาทั้งหมด
โอ้ยรถไฟไหม้เหรอ อ๋อรถฉากไอ้เหี้ย
เว้ย
โอ้ย
เหี้ยเธอจะหลีกชนภูเขาน้ำแข็งเนี่ย
ถ้าตายวงที่ขออนุญาตโทษคนขับนะครับ
ไหล โอ้โห
อุ้ย
ไอ้ต้นไม้
เออ โทษแล้วแหละ ถ้าตายวงที่ขออนุญาตโทษคนขับนะครับ เฮ้ย
ทันอยู่ทันอยู่ไอ้สัตว์ทันอยู่
เป็นจะตายแล้วนะไม่มียาพันแล้วนะเฮ้ย
เออทันอยู่เชื่อกูสิ
ชนทีเดียวกูไปนะบอกไปก่อน
สวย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 
แต่จะแสดงว่ามีเคิร์
กูเล่นแม่งเลยนะ
ไปอ้อมหลังแม่งดีกว่าวะ รอแม่งตลบหลังมันอีกทีนึงไง อุ้ย airdrop
เฮ้ย
ขออนุญาตเลย
เจ้าของหายไปไหนหมดวะแก
เฮ้ยรถ มาไอ้ดอก
เอื้อเอื้อ smoke ด่วนเลย โอ้ยิงแม่งไม่โดนเลย
น็อกตัวหนึ่ง
สมองหลอกสมองหลอกอันนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนี้ทางขวามือ ผมเห็นอะไรขยับไม่รู้นะว่าใช่คนไหม ว่ามันไถเข้าสโมกไหม
โยนกูวางโยนไปสองโยนสมองไปสองลูกอะหลอกอันนึง
ไม่ก็ยิงน็อกไปตัวหนึ่งมันไม่มาหรอก
เฮ้ย
ไปเลยเจอ
อีกูโดน
วิเพนจะไปบวชนะเว้ยที่หลังเราจะมาอีกนะ
อยู่นี่ละ ตรงกูเลย โอ้ยไอมีอารมณ์หันมาซ้ำกูอีก
แม่งยิงเพื่อนกูเหรอไอเวนนี่
ตายแล้วบอก
เฮ้ยจ่า
เดี๋ยวนะ
มึงเห็นไหมน่ะไอสัตว์ขับมาเร็วนู่นน่ะ
ทางของเรา
อันเบลเลอร์เลย
เฮ้ยกูมีซีโฟไอ้เหี้ยมันครับ
มานี่แล้วมันมาทางนี้แล้ว
ให้มันเข้ามา ให้มันเข้ามาน้อง มีซีโฟ มันไม่หยุดอ่ะ เอ้า โอ้
โอ้
โหโดนอะไรวะ
ย อาวุธหนัก
โดนอะไรวะ
อู้
อุ้ย
อู้ อยู่ตรงนู้นไอ้เหี้ยอู้ ปลาเหลี่ยมไอ้สัตว์
ปืนหนักปืนหนัก
โอ้โห
โอ้โหเหี้ยปืนเหี้ยนี่แม่งอย่างโกงไอ้สัตว์
ทำไมเวลาตอนกูเล่นนั้นมันไม่เห็นแรงขนาดนี้เลยวะ
มันก็เม็ดเดียวแตกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กระสุนแม่งมีอยู่แม็กเดียวไอ้ปืนเหี้ยนั่นน่ะคือถ้ามึงยิงไม่แม่นคือมึงจบอ่ะแต่คนปาระเบิดวงนี่ไม่ใช่เราใช่ไหม
เอ้าหมวกกูหายไปเลยอะ มันไม่หยุดอ่ะ เอ้าโอ้
โอ้
โหโดนอะไรวะ
ย อาวุธหนัก
โดนอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเข้าห้องน้ำไปกูเจอปีเตอร์ไอ้สัตว์ปะทะกับมันสักนิดนึงไอ้เหี้ย
แล้วว่าเราเข้าวงเนี่ย
นั่นน่ะสิแต่กูหารถไม่เจอ
งั้นวิ่งไปแล้วระหว่างทางไหนก็เจอรถ
กูมีเรือนะไม่เอาเรือ
เหลือยางไหนไอ้เหี้ย
รู้อีกไอ้เหี้ย
<laughs> เอาเด็มกลางเรือเดี๋ยมึงว่าเอาโดนยิงแล้วมันจะรั่วไหมวะ
เรือยางขึ้นเกาะไง เรือยิงดี
รู้ปะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะไม่ได้ยินเสียงเรือเลย
มันคิดว่าเรือยางนี่ถ้าเราโดนยิงนี่เรือจะระเบิดไหมที่มันเป่าลมอ่ะ
ลองยิงดูสิ มันมีเรืออยู่อ่ะ
ว่าเข้าไงวะ
ทำไมกู ขับไง <laughs> ขับไม่เป็นเหมือนกัน
ไปเลย
อ๋อต้องเป็นแล้วหนึ่ง
อ๋อต้องมีคนขับข้างหน้าไง
เห็นนะ
มีเรือกูมีเรือเรือลำใหญ่
ก็เราไปขึ้นเรือลำใหญ่ดีกว่าไหม
เฮ้ย
อุ้ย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 
เฮียมันชนได้ด้วย เรือไม่ขับโคตรยากไอ้เหี้ย
ไปขึ้นเรือใหญ่สัตว์
ผลพามึงอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนั่นน่ะไอ้เหี้ย
ใช่
แบบเข้าหลังไงแผนเข้าหลังไง
เวลาลาดร้อน ใช่แล้ว
ไปพามึงขึ้นเรือมาเถอะ มึงอย่าพายเลยไอ้สัตว์
เฮียไม่ขับโคตรยากไอ้สัส เฮ้ย โดนไอ้เหี้ยมันยิงใส่โจรสลัดวะ
เออกูเรือปล้นสะดมนะเว้ยสัตว์
เดี๋ยวเข้ามานะเว้ย
อย่ามาปล้นเรือสินค้ามึงเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวนี้บกพาเด็กไปทัศนศึกษาอยู่เขาใหญ่เลยโอ้โห
หรูทำไมไอ้เหี้ย
เรือส่งสินค้าของโดนัลด์ทรัมป์นะเว้ย
เลยเพชร
เครียดอยู่ไอ้สัตว์ว่ามันเรือแบบเรือนิ่งหรือเรืออะไรวะ
เวลาขับเรือมาเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากเลยว่ะพูดถึง
เจอละกูเจอจุดแชมป์กูละ
แชมป์
เฮ้ยแต่บนหัวมีคนอาจจะไม่แชมป์ละ
ด้วย
ตรงไหน
มันคนหรือมันนกวะนกนี่วะ
มันเห็นเราแล้วด้วยไอ้เหี้ย
เออว่าบนหัวมีคนลงไอ้สัตว์
มันเห็นเราด้วยไอ้เหี้ย แย่แล้ว
ไม่เห็นหรอก
พังตัว
ตาถั่ว
อืม
เห็นกูแล้วแหละไอ้สัตว์
ไม่ได้ลงบ้านที่เรามากันมาวะ
บ้านที่กูมาไม่น่าไปเลย อยู่ไว้แหละ
ยังมาอยู่ร่องกับกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ลองย้ำลองย้ำ
เออเนี่ยร่องแชมป์เลยเนี่ยไอ้สัตว์ นั่งแอบ
เฮ้ย เฮ้ย
หึ
แก๊งรถซิ่งนะครับบ้านเฮ้ยเดี๋ยวมาทางเรา จิ๊บเลี้ยวมาทางเราเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่จอดไม่จอดไม่จอดอย่าไปยิงมันนะ ไปดูแล้วไปดูแล้ว ขับรถทำอะไรกันวะ หาทำเลอยู่เหรอ เฮ้ย
มันลงมาทิ่มเดินกูนี่กูตายแน่เลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่นมันคนยิงมึงเหรอเดี๋ยวดูวงต่อไปถ้าวงนี้ยังเป็นใจเราอาจจะมีสิทธิ์แชมป์จริง
เดี๋ยวขึ้นไปส่องสถานการณ์ว่า
สาธุ
แอบไว้เชื่อกูมึงแอบไว้
เป็นไงบ้างวะ
เว้ย
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ลงไปอยู่ในร่องกูเดิมเนี่ยวะ
เฮ้ย ตรงนั้นมีคนตรงนั้นมีคนนี่แอบไปนะ
มีคนมันโดดร่มไอสัตว์อยู่บนหัวเรา
เฮ้ยมันเห็นเราแล้วปะน่ะไอ้เหี้ยจุดขวาง
เห็นช่างแม่ง
เฮ้ย มันยิงใครอ่ะ
กูไม่ได้ยิง
เฮ้ยโดดร่มมีตัวโดดร่มใกล้เนินเราอะ
มันไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็นแล้วตัว mark กูอะตัว mark ส้มอะ ไอ้เหี้ยรถ buggy แม่งใส่ชุดลายพรางเนี่ยนะ
เออคนละตัวอะไรม้าไอ้เหี้ยขวาเราก็มี
ฮะ
กูติดบั๊ก
ตรงเนี้ย ไอ้มาร์กเนี่ยเราก็มีคนเพิ่งโดดมาเลย
มามือนะ
เออ
เหี้ยไกลมากเลย
ลงเขียว
เฮ้ยเพิ่งโดดแสดงว่ามันไม่มีของเนี่ย
มันอาจจะโดดแบบว่าล่มมาไงโดดล่มเข้าวงอะ
ๆไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันแยกกับเพื่อนมันอะแบบอะไรเหี้ยกูเล่นแบบขี้ขาดไอ้สัตว์ อุ้ย มีลม
เฮ้ย กูโดนยิงกูโดนยิง
พัดผ่านของมันไป
มันยิงยังไงไม่รู้เหี้ย ที่ไหน
ไม่ใช่ด้านหลังที่มึงมาร์กเหรอ
อุ้ยชาร์จ
มาแค่ระเบิดลูกเดียวก็ตายเลยนะเนี่ย
มันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จ เดี๋ยว
ซ้ำดิภูมิซ้ำดิโผล่ไปเจอเลย
ไอ้ตัวนี้แหละ
เห็นตัวละ
กูแม่งกระโดดแล้วมึงยิงไม่ได้ อุ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วกูไอ้เหี้ย
สิ่งที่กูจะบอกคือหมายเราแตกละไอสัตว์แค่นั้นแหละ
ไอ้อะไรไอ้นี่แหละที่มันลงน่ากลัว
เหรอ
อุ้ยอีกสองตัวตรงกูเฮียโอ้ยแม่งยิงไม่ตายให้ไม่หัว
ความก่อนแป๊บนึง
กูสละชีพไปมือเพื่อนซ่อนต่อไปก็ได้นะกูว่ามันน่าจะยังไม่รู้ เออมันไม่รู้มันเก็บของอยู่
อ่ะ
มึงซ่อนต่อไปได้
ไปลงตรง กูได้กูได้กูได้
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่เห็น หมวกกูแดนจัดหมวกกูแดนจัดหมวกกูแดนจัด
เอาไม่ได้กูเอาไม่กูเอาไม่ กูเอาไม่ได้แล้วกูไม่ได้แล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปเลยจ่ามึงไปเลย ไม่แอบละโอ้โหไอ้เหี้ยวงเท่านี้เหลือ25
กูว่าแล้วต้องไป
คนไอ้เหี้ยกูจะรั่วไอ้สัตว์
แข่งโปรลีกกันปะเนี่ยไอ้เหี้ยฮัลโหล
เออ
นี่จังหวะนี้ นั่นแหละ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  อุ้ย
เฮ้ยเกือบแล้วกูไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวเอง
ไอ้เหี้ยวงแค่นี้คนเหลืออย่างเยอะไอ้เหี้ยมันบ้าหรือเปล่าไอ้สัตว์
ตายแล้วบอก
Young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.